สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกคน มาต่อกันคลิปที่ 3 นะคะ ของงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ค่ะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่แอดนำมาเล่าต่อนะคะ ทุกฝันที่เล่าแชร์เอาไว้ในโซเชียลนั้น แอดจะเลือกฝันที่น่าสนใจและเป็นฝันจากคนฝันแม่นนะคะ ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชม ใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูฝันแรกกันนะคะ ฝันที่หนึ่งของคลิปนี้เป็นฝันของบ่าวเปช่องสตาร์ด้าค่ะ นอนฝันว่ามีคนมาบอกว่าจะต้องไปรบนะคะ ให้ไปเป็นทหาร ตัวผู้ฝันหรือว่าบ่าวเป๋เนี่ยเขาบอกว่าร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรง คนที่มาบอกเขาก็ยืนยันว่าต้องไป ต้องไปนะ พอไปแล้วก็ไปเจอกับในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ในหลวงท่านเรียกพบนะคะ แล้วก็เอาปืนให้กับบ่าวเป้ด้วย ให้มา2กระบอกนะคะ ในหลวงบอกกับผู้ฝันว่าผู้ฝันต้องไปนะ ถึงจะรบชนะ ในฝันก็ไปรบกับเขาด้วยนะคะ และได้ยิงปืนด้วย เสียงปืนเนี่ยดังสนั่นจนสะดุ้งตื่น ซึ่งฝันนี้ผู้ฝันเขาบอกว่าเป็นฝันดีนะคะ ฝันถึงรัชกาลที่ 9 ก็เลยตีเลขค่ะ เพราะว่าในหลวงเนี่ยเอาปืนมาให้2กระบอก ก็เลยตีเป็น 928 ส่วนเลขล่างนั้นให้เป็น 16 นะคะ เพราะว่าปืนที่ได้มานั้นเป็นปืน M16 ค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบเลขนี้ก็ลองเอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันดูนะคะ ฝันที่2ของแม่หน่อยค่ะ แม่หน่อยคนฝันแม่นจากช่องบ่าวแอม ฝันว่ามีคนเอาเด็กทารกมาฝากเลี้ยง 8 คนเลยนะคะ เป็นชาย 4 หญิง 4 เขาเอาเด็กมาวางไว้แล้วก็เดินหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ผู้ฝันก็บอกว่าเข้านอนนะคะ เข้านอนพอตื่นขึ้นมาอีกที เด็กหายไปค่ะ เหลือแค่2คนนะคะ ผู้หญิงคนกับผู้ชายคน ผู้ฝันเห็นเลขขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าเด็กด้วยนะคะ เห็นเป็นเลข 9559 ค่ะ และผู้ฝันยังตีเลขเพิ่มเติมนะคะ เป็นเลข 812 ส่วนบ้านเลขที่ที่มีคนเอาเด็กมาวางไว้หน้าบ้านนั้นก็คือเลขที่ 78 ค่ะ ฝันที่ 3 ค่ะ พ่อแดงจากช่องสตาร์ด้า งวดที่แล้วเนี่ยพ่อแดงฝันได้ 58 ตรงๆเลยนะคะ งวดนี้ก็ฝันถึงปู่เจ้าที่คนเดิมนะคะ มาหาอีกแล้ว ท่านมาขอกินน้ำหวานค่ะ ในฝันเนี่ยเขาบอกกับปู่เจ้าที่ว่าไม่มีเงินเลยปู่ ปู่ก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเอาเลขไป 732 ปู่เจ้าที่องค์นี้เป็นคนเดียวกับที่บอก 58 เมื่องวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ก็มาให้พ่อแดงอีกแล้วค่ะ 732 และนอกจากเลข 3 ตัวแล้วนะคะ พ่อแดงเขายังให้อีก 2 ตัวนะคะ เป็นเลขที่บอกว่าขึ้นมาเองที่หน้าอกค่ะ คือตัวของพ่อแดงนั้นเล่าว่าอยู่ดีๆเนี่ย ก็เจ็บหน้าอกขึ้นมานะคะบริเวณตรงฐานเต้านมเจ็บมากนะคะจนต้องกินยาแก้ปวดเลยทีเดียวก็เลยก้มมองดูที่หน้าอกตัวเองเห็นเป็นรอยแดงๆขึ้นมาค่ะขึ้นเป็นตัวเลข36นะคะเป็นเหมือนจ้ำเลือดแบบนั้นนะคะใครชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดูนะคะ ฝันที่4ค่ะเป็นแม่แดงของช่องบ่าวนองเขาฝันว่าไปเก็บพริกที่สวนที่โพนนะคะเก็บอยู่ก็ได้ยินเสียงกระซิบบอกเลข มองหาคนพูดก็ไม่มีเสียงที่ได้ยินกระซิบบอก687นะคะพูด687อยู่หลายรอบแต่ว่าเป็นเสียงแบบกระซิบเบาๆผู้ฝันก็เอียงหูฟังแล้วก็บอกว่าไหนพูดอีกทีซิเลขอะไร เสียงก็บอกว่าฟังเอานะ687ก็ลองไปตัดแยกเล่นเป็น2ตัวกันดูนะคะ อย่าลืมกลับหัวเลข6เลข9ด้วยค่ะ ฝันที่5ค่ะเป็นคุณยายไลนะคะจากช่องป้าบนคนอีสาน ฝันต่องวดค่ะเขาฝันว่ากลับมาจากข้างนอกแล้วหลานเนี่ยก็วิ่งเล่นอยู่เอาบิลมาให้นะคะเอาบิลตัวเลขเนี่ยมาส่งให้กับผู้ฝัน ส่งให้เสร็จก็วิ่งเล่นหายไปเลยค่ะ ยายก็เลยเอากระดาษที่หลานยื่นให้เนี่ยมาเปิดดูเห็นเป็นตัวเลข135ยายบอกว่าเขาชอบ34นะคะอยากจะให้กัน34เอาไว้ด้วยค่ะ ฝันที่6ค่ะคุณตาเลี้ยงวัวช่องจ่าป้อค่ะงวดที่แล้วนะคะที่คุณตาฝันว่าผีริมมูลมาบอกเลข58นะคะเลขเข้าตรงๆเลยค่ะงวดนี้คุณตาฝันอีกแล้วฝันว่าได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ใต้ถุนบ้านคุยกันเรื่องตัวเลขนี่แหละค่ะ คนมีหลายคนนะคะก็จับใจความเสียงแรกเนี่ยบอกว่าเลขมันจะออก27อีกคนก็บอกว่าไม่ใช่ แต่อีกคนก็บอกว่าออกเลขนี้แหละเพราะว่าเขาชอบเลขนี้ บ้านเลขที่ของตาเลี้ยงวัวคือ312นะคะสำหรับเลข2772นี่ก็มาอีกแล้วค่ะมีหลายฝันหลายคนแล้วนะคะลองจดเอาไว้อย่าลืมนะคะ ฝันที่7ค่ะแม่หญิงช่องเขยอีสานใต้ค่ะฝันว่ามีพระธุดงค์ในวัดเก่าๆบอกกับแม่หญิงว่าให้ทำสังฆทานไปวัดนะ ระบุราคาสังฆทานด้วยว่าต้อง159บาทนะ แม่หญิงก็ถามว่าทำไมต้องกำหนดราคาด้วยท่านก็บอกว่าเป็นเลขมงคลเอาแค่ชุดเดียวพอแล้วพระท่านก็ให้ร่มมาด้วยนะคะบอกว่าทำสังฆทานให้เอาร่มไปด้วย พระท่านย้ำนะคะว่าถ้าซื้อสังฆทานให้ซื้อ159บาทนะ แม่หญิงจำเลขได้แม่นค่ะคิดว่าท่านคงจะให้โชค ฝันที่ 8 ค่ะพ่ออ้วนช่องเขยอีสานใต้ค่ะ ฝันต่องวดว่าไปหาของป่านะคะ เข้าป่าไปหาของ กลับมาเนี่ยผีป่าตามกลับมาด้วยนะคะ มาจนถึงบ้านผู้ฝัน แล้วก็บอกว่าหิว ผู้ฝันก็จัดหาอาหารให้กินค่ะ กินเสร็จก็กำลังจะกลับเข้าป่า ก่อนกลับ ผีเจ้าป่าก็เขียนเลขให้นะคะ เลข 351พ่ออ้วนก็ถามหาเลข2ตัวด้วย แต่ผีเจ้าป่าก็บอกว่าไม่มีหรอกให้ไปพิจารณาเอาเองเลขที่ให้ ก็ลองดูนะคะ 351 ตัดเป็น2ตัวด้วยก็ดีค่ะ ฝันที่ 9 นะคะ น้องแอนของช่องบ่าวแอมค่ะ งวดที่ผ่านมาน้องฝันได้ 46 นะคะ เห็นเลขนี้ที่ฐานพระประธาน มางวดนี้ฝันคล้ายๆกับงวดที่แล้วเลยค่ะ ฝันว่าได้ไปทำบุญให้ปู่นะคะ ที่วัดแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปเจอกับพระประธานสีทององค์ใหญ่เลยค่ะ ผู้ฝันกำลังจะเดินเข้าไปกราบพระ ได้ยินเสียงพระประธานพูดนะคะ เป็นพระพุทธรูปพูดได้ ท่านเรียกให้ผู้ฝันเข้าไปหา บอกว่าจะให้เลข แล้วท่านก็พูดเลขออกมานะคะ 273 เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปตัดดูนะคะ เลขนี้ก็ซ้ำกันกับหลายฝันเหมือนกันค่ะ ฝันที่ 10 ค่ะน้าต่อยช่องนนทิยา เขาฝันว่าได้ออกรถใหม่ป้ายขาวนะคะ ไม่ใช่ป้ายแดง เห็นเลขทะเบียนรถชัดเจนเลยค่ะในฝัน แต่ว่าเลขนั้นมีแค่2ตัว คือเลข 53 ค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามานี่คือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ยังมีอีกหลายคลิปหลายฝันเลยค่ะ ค่อยๆสะสมกันไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ